สวัสดีตอนเย็นครับผมพี่น้อง วันนี้ก็ มีโอกาสนะครับ นี่ครับ อันนี้ปลูกเขาไว้ครับพี่น้อง เขาหน้าปังนะครับ เขาญี่ปุ่น นี่มีโอกาสมาใส่เบ็ดครับ ไต่เขียดไว้ครับพี่น้อง เบ็ด20หลังครับ ลองมาใส่เบิ่งครับมื้อนี้ครับ ใส่น้ำหองไปครับ นี่ครับไม้เขาครับ เดี๋ยวใส่เลาะน้ำหองไปแล้วครับ ครับ เดี๋ยวติดตามนะครับ นี่ครับพี่น้องพระอาทิตย์ก็ตกดินแล้วครับผม บรรยากาศน้ำทงน้ำทาครับ เสียงเขียดน้อยห้องครับ ก็ใส่เบ็ดได้ประมาณ10กว่าหลังครับพี่น้องนี่ครับให้เบิ่งครับ เหยื่อเขียดนะครับ เขียดกับ นี่ครับ ใส่ไปน้ำนี้ครับ ไปครับแรงมาลุ้นกันครับพี่น้องครับ
ไปครับพี่น้องยามเบ็ดรอบแรกครับ นิ่มพิว คือเก่า นี่ครับมากับเสียแขกเหมือนเดิมครับเสียแขก เสียแขกกับพานออสครับ ทีมงานอะไรนะ
เมียนาย
<laughs>
เมียนาย
ขอเสียงดังหน่อย
เมียนาย อันนี้ไม่ตรวจกันเนี่ย
นี่ครับบรรยากาศน้ำทงน้ำท่าครับ
ไฟกูเหลืองอยู่คนเนี้ย
นี่ครับพี่น้อง หลังนี้เปียกๆครับ แต่จะมีตัวบ่ตัวครับนี่ เหมือนขั้นเบ็ดครับ โอ้ หลุดครับ ไปลุ้นต่อครับ ผ่านออดไปพุ่นแล้วครับก็เสียแขกครับ บ่กินครับ บ่กินครับไปเดี๋ยวลุ้นน้ำเสียแขกครับ นี่ครับ <laughs> พานออดกับเสียแขกครับหมานแล้วตัวแต้มแรกครับ ตัวใหญ่ไหม ตก <laughs> ล่วงลงน้ำแล้วเว้ย
อุ้ยติด ติด
เบาเบา
นี่
เมียไม่ด่าแล้วล่วงลงน้ำแล้วมึงเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เอาลงไปเหมือนเดิมพอ เดี๋ยวล่วง
ไปครับเข้าไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง ทีมงาน
เมียนาย
ไอ้โลหนึ่งวะ ไม่เอาไหม
อะไร
เจ็ดปาด เจ็ดตะป้าบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาละครับพรานออดพอได้กิน เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ไปพรานออดไปลุ้นแล้วครับ เอาแล้ววะ นี่เสียของเราครับ นี่ครับพรานออด พอได้ปนครับพอได้ปนครับ
ออสบอกไปโทรศัพท์แจ้งอยู่กูเลยวิ่งมาดูเราจะโทรกลับ
นี่ครับพี่น้อง พอได้ปนอยู่ครับคาบหนึ่งเดียวอยู่เนาะ
ผักหลายๆกระลำเยอะช่วงนี้
นี่ครับพรานออดเฮากลับมาอีกแล้วครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม พาพี่น้องออกมาหายามเบ็ดครับ บ่าไม่ค่อยมีแล้วครับพี่น้อง นี่เป็นน้ำดินหลังนึงครับ เอาเพื่อเป็นสิ นี่ครับคันเบ็ดครับพี่น้อง โอ้เห็นตัวปลาครับ เห็นไหมครับ นี่ เอาแล้วเอาแล้ว ใส่สวยใส่สวย นี่ครับพี่น้อง โอ้ลงใส่ตีเต็มมาขึ้นแล้วครับนี่ นี่ โอ้ตัวงามอยู่ครับ เอาแล้วครับพอได้กินแล้วครับวันนี้ครับ ดีครับผม